สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็มาอัปเดตล่าสุดครม.เห็นชอบแล้วช่วยเหลือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยกลุ่มเปราะบาง 4 เดือนรวดตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเมษายน 2567 นะคะ มาตรการจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะนั่นก็คือโครงการที่จะมีการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางและกลุ่มที่มีรายได้น้อยทุกคนรับสิทธิ์กันไปเลยโดยทางท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้มีการออกมาเปิดเผยว่าที่ประชุมครม.มีมติเห็นชอบมาตรการลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนด้วยการตรึงค่าไฟงวดใหม่เดือนมกราคม 2567 ถึงเมษายน 2567 สำหรับครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า 300 หน่วยต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็จะได้รับสิทธิ์นี้กันถึง 17 ล้านครัวเรือนด้วยกัน โดยมีการตรึงราคาไว้ที่ 3 บาท 99 สตางค์ต่อหน่วยส่วนกลุ่มที่ใช้ไฟเกิน 300 หน่วยต่อเดือน ที่ประชุมครม.ก็ได้มีการปรับลดอัตราค่าไฟ ซึ่งจากเดิมกำหนดอยู่ที่ 4 บาท 68 สตางค์ต่อหน่วย โดยจะปรับเป็นไม่เกิน 4 บาท 20 สตางค์ต่อหน่วย แต่ว่าจะปรับลดเป็นอัตราใดนั้นนะคะ ทางกระทรวงพลังงานก็จะขอพิจารณาราคาก๊าซในช่วงวันที่ 1 มกราคม 2567 อีกครั้งหนึ่ง แต่ยังไงก็ตามก็จะปรับให้ไม่เกิน 4 บาท 20 สตางค์ต่อหน่วยแน่นอนนะคะ และทางครม.ก็ยังเห็นชอบการตรึงราคาค่าน้ำมันดีเซลไม่เกิน 30 บาทต่อลิตร แล้วก็ยังมีการตรึงราคา LPG อยู่ที่ 423 บาทต่อถัง 15 กิโลกรัมเป็นระยะเวลา 3 เดือนด้วยนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่เดือนมกราถึงมีนาคม 2567 ส่วนราคาน้ำมันเบนซินนะคะ ตอนนี้ยังไม่สิ้นสุดมาตรการ แต่ถ้าหากว่าสิ้นสุดมาตรการแล้วทางกระทรวงพลังงานก็จะกลับมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึงความเหมาะสมของการปรับลดราคาน้ำมันเบนซินนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ใช้ไฟไม่เกิน 300 หน่วยต่อเดือนนั่นเองนะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงนะ ตรงนี้ก็เป็นข่าวดีอย่างน้อยก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะ นั่นก็คือสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่หลังจากมีการผลักดันเพื่อเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุ ซึ่งตอนนี้นะคะ ถ้าใครที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไป ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือจากทางภาครัฐอยู่ที่ 600 ถึง 1,000 บาท ซึ่งผู้สูงอายุแต่ละท่านก็บ่นกันนะคะว่าจะใช้ยังไงพอใน 1 เดือนให้เพียงแค่ 600 ถึง 1,000 บาทนะคะ ดังนั้นทางเครือข่ายบำนาญแห่งชาติรวมถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหลายๆหน่วยงานนะคะ จึงร่วมกันผลักดันให้เพิ่มเงินให้กับกลุ่มผู้สูงอายุให้ได้เป็นเดือนละ 3,000 บาท ซึ่งล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2566 ก็ได้มีการรวบรวมรายชื่อพี่น้องประชาชนได้ถึง 40,000 กว่ารายชื่อ แล้วก็มีการยื่นเสนอให้กับครม.เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยเมื่อวันที่ 21 ธันวาคมก็มีการยื่นทั้งหมด 13,826 รายชื่อ เพื่อแก้กฎหมายผู้สูงอายุแล้วก็จะเพิ่มเบี้ยยังชีพเป็น 3,000 บาทถ้วนหน้านะคะโดยเครือข่ายประชาชนได้มีการรวมตัวกันเข้าสภาเพื่อยื่นร่างผู้สูงอายุหวังสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเอง และก็ได้มีการยื่นรายชื่อต่อนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎร โดยมีนายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาคนที่1เป็นผู้มารับแทนนะคะ ตัวแทนกลุ่มก็ได้มีการกล่าวว่าประชาชนยื่นเสนอแก้ไขกฎหมายผู้สูงอายุเพื่อปรับปรุงเบี้ยยังชีพให้เป็นบำนาญถ้วนหน้า 3,000 บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยยื่นไป 3 ครั้งแล้ว แต่บำนาญถ้วนหน้าก็ยังไม่เกิดสักทีนะคะ ภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันทำให้คนในสังคมเห็นว่ามีหลักประกันด้านรายได้เมื่อยามสูงวัยเป็นเรื่องสำคัญ จึงวอนให้ท่านนายกเศรษฐาทวีสินเห็นชอบร่างกฎหมายดังกล่าวเข้าสู่การพิจารณาของสภาเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนนะคะ ซึ่งนายปฏิพัฒน์รองประธานรัฐสภาคนที่1นะคะ ก็มีการบอกว่าอยากจะเรียกร้องไปยังฝ่ายบริหารเหมือนกันให้เร่งพิจารณาร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเงินในเรื่องของสวัสดิการพี่น้องประชาชน เป็นวาระใหญ่วาระหนึ่งของการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ งบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณพ.ศ. 2567ว่ามีการจัดสรรได้อย่างเหมาะสมหรือไม่นะคะ ส่วนร่างที่ยื่นมานั้นก็จะช่วยกันทำให้สมบูรณ์เพื่อเร่งบรรจุเข้าระเบียบสภาโดยเร็วนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นข่าวดีที่จะต้องนำมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศที่รอคอยการเปลี่ยนเบี้ยยังชีพ 600 ถึง 1,000 บาท เป็นบำนาญถ้วนหน้า 3,000 บาทนะคะ ตอนนี้ก็มีความคืบหน้าเข้ามาเรื่อยๆแล้ว แต่หลังจากนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรถ้าหากว่ามีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็จะรีบติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ